วันที่ 7 ตุลาคม 2565 นายชินกรแก่นคงในอำเภอน้ำพองพร้อมด้วยกิ่งกาชาดอำเภอน้ำพอง นายโคสิตบุญเอกนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำพองและปศุสัตว์อำเภอน้ำพอง ออกติดตามให้กำลังใจและมอบถุงพระราชทาน น้ำดื่มสิ่งของให้ผู้ประสบภัยน้ำท่วม มีผู้ประสบภัย 46 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรได้รับความเสียหาย 2,500 ไร่ ณ ชุมชนโนนหนองลาดบ้านโนนเชือก ตำบลบ้านขาม อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น